อ๋อตอนนี้นะครับของเรามี งานก่อสร้างที่เข้ามาในพื้นที่จังหวัดสุรินทร์เนี่ยเยอะเยอะมากนะครับพ่อแม่พี่น้องที่เห็นกันอยู่รอบเมืองสุรินทร์นะครับสายบายพาสเนี่ย เราปรับปรุงเนื่องจากว่า ตามแยกต่างๆเกิดความเสียหายเยอะเนื่องจากว่า ปริมาณจราจรเยอะหนึ่งนะครับแล้วก็มีรถบรรทุกหนักเยอะ ทำให้ ตรงช่วงแยกแต่ละแยก เกิดความเสียหายเยอะเป็นลูกคลื่นหรือว่าเป็นร่องล้อ ซึ่งอาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้นะครับทีนี้ทางแขวงเราได้ ออกแบบจุดต่างๆเนี่ยเป็นงานคอนกรีตนะครับเพื่อรองรับ ปริมาณจราจรมากแล้วก็น้ำหนักเยอะ แล้วก็ตอนนี้นะครับมีการก่อสร้าง ตามแยกต่างๆนะครับ ตามแยกต่างๆเนี่ย เรากำลังปรับปรุงแยกนะครับไม่ว่าจะเป็นแยกหนองเต่านะครับ แยกสลักได แยกเทพธานีนะครับให้เป็น แยกที่เป็นผิวคอนกรีตแล้วก็ขยายเป็นสี่เลนนะครับสี่เลนช่วงนี้เราได้จากแยกสลักได มาถึงแยกเทพธานีนะครับได้กำลังดำเนินการอยู่แล้วก็ตามแยกต่างๆเนี่ยระบบระบายน้ำเนี่ยเราจะต้องให้เกิดสภาพคล่อง จึงมีการก่อสร้างนะครับเป็นท่อบล็อกนะครับตอนนี้กำลังขุดรื้ออยู่นะครับก็ฝากไปถึงพ่อแม่พี่น้องที่ใช้เส้นทางนะครับที่ เห็นการก่อสร้างอยู่ก็ใช้เส้นทางด้วยความระมัดระวังนะครับนอกนั้นก็จะมีอีกหลายๆสายที่เราขยายเป็นสี่เลนนะครับก็ ทั้งหมด ตอนนี้อยู่ประมาณหกสิบกว่าสัญญาแล้วนะครับกำลังเร่งดำเนินการนะครับ
ครับผมในส่วนของสายปัทมนนท์เนี่ยครับ
ครับ
ท่านรองครับ
ครับ
อยากฝากเตือนผู้ใช้รถใช้ถนนเป็นพิเศษนะครับตรงนี้ครับ
ครับผมครับเนื่องจากว่าอย่างนี้นะครับขณะนี้ของเราเนี่ย โครงการใหญ่ๆเข้าเนี่ยจะมีสายสอง สอง หนึ่ง สอง สี่นะครับจากนางรองเนี่ยจนถึงปราสาทเลยนะครับตอนนี้กำลังเริ่มเริ่มเริ่มจะเข้าดำเนินการแล้วแล้วก็สายบายพาสรอบวงแหวนนะครับวงแหวนอ่าที่ที่ให้ให้ครบวงแหวนนะครับตอนนี้เซ็นสัญญาไปแล้วหนึ่งบริษัทกำลังดำเนินการอยู่ก็เหลืออีกหนึ่งสัญญาที่ยังไม่ได้เข้าเซ็นสัญญานะครับ ส่วนสายปัตตมนนท์สายสองหนึ่งสี่เนี่ยก็มีการก่อสร้าง ขยายเป็นสี่ช่องจราจรนะครับออกไประยะหนึ่ง ซึ่ง เราก็ได้ออกแบบเป็นช่วงๆไว้อยู่นะครับก็คงเป็นปีถัดไปอาจจะได้เป็น สองสามช่วงไปจนถึงครบครบไปจนถึงเกือบถึงจอมพระนะครับอาจจะได้สี่เลนตลอดจอมพระนะครับ ครับก็ด้วยความระมัดระวังนะครับเพราะว่ามีงานก่อสร้างของเราเนี่ยเข้ามาเยอะมากนะครับปีนี้ผมว่าไม่ก็ไม่ต่ำกว่าเป็นพันล้านเหมือนกับปีที่แล้วนะครับ ครับ